มาร่วมลุ้นระทึกนะครับกับภารกิจ สาม คู่เงิน สาม ออเดอร์ มาดูกันว่าภารกิจนี้จะสำเร็จไหม และแน่นอนนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมภารกิจก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการอย่าง CapitalBear นะครับโบรกเกอร์ที่ใจดีที่สุดนะครับเบิกถอนง่ายที่สุดแล้วนะครับณเวลานี้ น้องๆสังเกตนะครับตอนนี้หน้าจอของพี่อัยมีคู่เงินอยู่สามคู่เงินนะครับพี่อัยเลือกไว้ที่สามคู่เงิน ตั้งใจว่าจะเข้าคู่ละหนึ่งออเดอร์นะฮะซึ่ง หลายคนมีคำถามนะครับว่าพี่อัยมีคู่เงินประจำไหมต้องบอกตรงนี้นะครับว่าพี่อัยเข้าออเดอร์ไม่ได้เลือกคู่เงินเลยครับ นะครับเจอคู่ไหนก็เลือกมาแล้วก็ มาดูความเป็นปัจจุบันของกราฟนะครับแล้วก็เทรดเลยตามความรู้ที่เรามี นะครับ และทุกออเดอร์ที่เราจะเข้านะครับต้องมีคำอธิบาย พี่อัยสอนแบบไหนเข้าออเดอร์แบบนั้นนะครับไม่มีการนอกลู่นอกทาง ลูกศิษย์ของพี่อัยนะครับสามารถที่จะมาดูนะครับแล้วก็ โต้แย้งได้ถ้าพี่อัยเข้าออเดอร์ผิดไปจากที่สอน ในระหว่างที่เรากำลังรอออเดอร์พี่อัยจะประชาสัมพันธ์ตรงนี้นิดนึงนะครับว่า CapitalBear เปิดตัวโปรแกรม CapitalBear Affiliate อย่างเป็นทางการนะครับเพียงน้องๆคลิกที่ลิงก์ ตรงนี้นะฮะเมื่อสมัครแล้วก็อย่าลืม นำเอาลิงก์ Affiliate ของตัวเองไปลงทะเบียนนะครับที่ลิงก์นี้ เพื่อรับคอมมิชชั่นสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวตรงนี้เป็น ช่องทางสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งเลยทีเดียวอยากให้ทุกคนนะครับมาสมัคร กับโปรแกรม Affiliate ของ CapitalBear กันเยอะๆ โปรแกรม Affiliate ของ CapitalBear สมัครง่ายนะครับแล้วก็สามารถถอนเงินได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นธนาคารไทยหรือ Bitcoin นะครับ รอบการจ่ายเงินกลับไปที่ Affiliate ทุกๆวันที่ สิบ และ ยี่สิบห้า ของทุกเดือนซึ่งเราจะสามารถเห็นเองได้ในระบบ New Campaign สำหรับผู้ที่สร้างนักเทรดหน้าใหม่จากลิงก์ Affiliate ได้สูงสุดภายในเดือนนะครับจะได้รับแจก iPhone สิบหก Plus มูลค่า สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับระยะเวลาสะสมคือ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ เอาละครับก่อนที่จะไปดูรายละเอียดอื่นๆนะครับพี่อัยเห็นออเดอร์ที่น่าสนใจนะครับคือคู่ทางซ้ายมือนะฮะ พี่อัยจะเข้าออเดอร์แล้วก็จะอธิบายออเดอร์นี้ก่อนนะครับน้อง น้องๆสังเกตนะครับนี่นะครับตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านนะครับกราฟทำราคาขึ้นไปแล้วก็ไม่ผ่านแนวต้านมีแรงขายแข็งแรงนะครับ กลับลงมาพี่อัยรอกดเข้าออเดอร์ sell นะครับซึ่ง นี่นะฮะ คู่นี้นะครับ พี่อัยกดเข้าออเดอร์ sell ไปแล้วนะฮะ คู่นี้กราฟภาพรวมเป็นขาลงครับน้องๆมองเห็นชัดเจนนะครับ มีการลด low ลด high ของแท่งเทียนลงนะครับ แล้วกราฟขึ้นไป ชนแนวต้านนะครับ มีแรงขายส่งกลับลงมาเส้น SMA ตัดนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ แรงขายแท่งนี้กลืนกิน สาม แท่งเล็กๆ ของแท่งแรงซื้อได้นะครับ พี่อัยก็กดเข้าออเดอร์ sell ไป นะฮะ ก็ไม่น่ามีปัญหาน่าจะ win ขาดด้วยนะฮะ ตรงนี้นะครับ มาว่ากันต่อในเรื่องของ Affiliate นะครับ ถ้าน้องๆสามารถที่จะสร้างนักเทรดหน้าใหม่นะครับ ห้าสิบ คนขึ้นไปจะได้รับ iPhone สิบหก Plus มูลค่า สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท และรับทันทีเมื่อสร้างนักเทรดหน้าใหม่ได้ สามสิบถึงสี่สิบเก้า คนจะได้รับเงินสดมูลค่า แปดพัน บาท รับทันทีเมื่อสร้างนักเทรดหน้าใหม่ สิบถึงยี่สิบเก้า คนนะครับ จะได้รับเงินสดมูลค่า สามพัน บาท ตรงนี้ก็เป็น สิ่งดีๆนะฮะที่ CapitalBear มอบให้กับนักเทรดทุกๆท่านเลยทีเดียวนะครับ สำหรับภารกิจนะครับพิชิต สาม คู่เงิน สาม ออเดอร์ของเราก็ผ่านไปแล้ว หนึ่ง คู่เงินนะครับ เราก็ win ไป คลิปนี้พี่อัยไม่ใช้วิธีการตัดเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะใช้วิธีการ เร่ง speed นะครับ เพราะว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควร เราจะเข้าออเดอร์ตามเทคนิค เราจะไม่เข้ามั่วๆนะครับ มันจะอาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อย ในระหว่างที่เรารออเดอร์ที่สอง พี่อัยอยากจะกระซิบเบาๆตรงนี้นะครับว่า CapitalBear แจกสูตรลับทำกำไรจาก ห้าร้อย ไป หนึ่งพัน เพียงน้องๆเติมเงินขั้นต่ำนะครับที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาท เพื่อขอสูตรลับตรงนี้ฟรี ผ่านลิงก์ที่พี่อัยลงไว้ให้ตรงนี้นะครับ ระบบจะส่งสูตรลับและอีบุ๊ก ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเทรด ส่งให้น้องๆทางอีเมลนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บอกตรงๆว่า ไม่รีบไม่ได้แล้วนะครับ งานนี้นะฮะ มีแจกให้เฉพาะที่นี่นะครับ CapitalBear เพียงที่เดียว และก็มาถึงออเดอร์ที่สองนะครับน้อง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าพี่อัยจะเข้าออเดอร์ที่สองด้วยเหตุผลอะไรนะครับ บอกตรงนี้ว่าจะเข้าด้วยเทคนิค The Final Stick นะครับ น้องๆสังเกตนะครับ สังเกตทาง คู่นะครับ คู่ทางขวานะครับ คู่ทางขวานะ ตรงนี้นะครับกราฟเป็นลักษณะ sideway และก็ กราฟกำลังทำราคานะครับ ขึ้นไปที่กรอบ sideway เราจะดูว่าแท่งนี้นะครับจะผ่านจุดนี้ไปได้ไหม ถ้ากราฟเบรกแนวกรอบตรงนี้ไปได้นะฮะก็ กราฟจะขึ้นไปหาแนวต้านถัดไปนะครับ ซึ่งเราจะกดกด follow ตาม ตรงนี้เป็นเทคนิค The Final นะครับพี่อัยสอนไว้ชัดเจนนะครับในเทคนิค The Final นะครับว่าถ้ากราฟวิ่งในกรอบ sideway แล้วก็แท่งก่อน The Final นะครับเบรก แนวไปได้นะฮะเราจะรอนะครับให้กราฟย่อลงมาหาแนวนะครับ แล้วก็กดเข้าออเดอร์ไปเพื่อเก็บกินปลายไส้นะฮะมีโอกาสที่กราฟจะขึ้นต่อสูงนะฮะไปต่อสูงพี่อัยกดเข้าออเดอร์ไปแล้วนะฮะ ออเดอร์นี้นะฮะก็ อ่าเนี่ยนะครับชัดเจนนะครับว่ากราฟเบรกขึ้นไปด้วยแรงซื้อแข็งแรงนะครับ เป้าหมายถัดไปก็คือแนวต้านถัดไปนะครับ หลักคิดง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าออเดอร์นี้จะ win ไหม ต้องบอกว่าก็ ลุ้นกันนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะ เบรกกลับลงมาได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องมีความเชื่อมั่นนะครับในเทคนิคของเราก็เมื่อ มันมาตามเทคนิคก็กดเข้าเดอไป แพ้ชนะก็ว่ากันไปตามเกมนะครับ อันนี้เป็น ภารกิจพิชิตสามคู่เงินสามออเดอร์นะฮะซึ่งก็ ชนะไปนะครับ แล้วก็เป็นออเดอร์ที่สองของวันนี้นะครับ สำหรับน้องๆที่รอโบนัสแจกหนักจาก CapitalBear เดือนมิถุนายนนี้มีรหัสลับสองรหัสนะครับสำหรับรอรับโบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ลูกค้าใหม่ที่สมัครในเดือนมิถุนายนนี้ใส่รหัสลับ Newbie นะครับลงไปตรง ที่เราสมัครนะครับ ก็รับโบนัสจุกๆกันไปเลย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนลูกค้าเก่านะครับมีโบนัส สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นะครับ เป็นรหัสลับ ซี บี June ที่พี่อัยลงไว้ให้ตรงนี้นะครับ น้องๆเอาไปกรอกในช่องอขอรับโบนัสได้เลยนะครับผม นอกจากนี้ CapitalBear ยังมีกิจกรรมไลฟ์สดนะครับ ร่วมสนุกกับการทายผลการเทรดในแต่ละรอบของการไลฟ์นะครับ ทุกวันจันทร์และศุกร์เวลาบ่ายสามโมงถึงสี่โมงครึ่งนะครับ และคืนวันพุธเวลา สามทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่ง ในกิจกรรมนะครับไลฟ์สดจะมีการแจกเงินรางวัล สามร้อย บาทสำหรับ สาม ท่านที่ทายผลถูก ขอจำกัดนะครับ สาม ท่านต่อการถ่ายทอดสดแต่ละครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่น้องๆจะได้เข้ามาร่วมสนุกแล้วก็ร่วมรับความรู้นะครับจาก โค้ชนะครับผู้มีประสบการณ์ที่เข้ามาให้ความรู้กับน้องๆในไลฟ์สดทุกๆครั้งนะครับ เรียกได้ว่าใจป้ำแจกไม่หยุดจริงๆนะครับสำหรับ CapitalBear นอกจากนี้ยังมี CapitalBear ลุ้นโชคแจกกระจาย เงื่อนไขแจกเงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งร้อย บาทในทุกๆวันอังคารและวันพฤหัส เวลาประมาณเที่ยงนะครับจำกัดผู้โชคดีวันละ สาม ท่าน ตรงนี้นะครับแอดมินจะทักไปหาสมาชิกที่ โชคดีนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลแอดมินจะทักหานะครับ มาถึงออเดอร์ที่สามนะครับภารกิจของเรานะครับจะสำเร็จไหมอยู่ที่คู่นี้เลยนะครับ ออเดอร์นี้เป็น The Final อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะฮะ ตรงนี้เป็น sideway ครับน้องครับพี่ไอรอให้กราฟ ย่อลงมาสักนิดนึงนะครับกดเข้าออเดอร์ ติดไหม กดไปแล้วนะครับมีลุ้นระทึกเล็กน้อยนะฮะโอเคนะครับออเดอร์นี้เป็น บริเวณแนวรับนะครับแล้วก็เป็นกรอบ sideway นะครับพี่ไอกดเข้าออเดอร์ด้วยเทคนิค The Final นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า คลิปนี้ไม่มีการ ตัด ทอนใดๆนะฮะเพียงแต่ใช้ speed นะครับในการเร่งความเร็วเพื่อที่จะให้คลิปมันกระชับขึ้นนะครับรวมเวลาที่เราใช้ไปทั้งหมดในการรอสามออเดอร์นี้ก็ประมาณยี่สิบนาทีครับน้องๆครับ นะฮะยี่สิบนาทีถ้าออเดอร์นี้ชนะจะทำกำไรได้ที่ เจ็ดสิบห้าเหรียญโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับทุกๆเทคนิคทุกๆการเทรดนะครับเราต้องรอคอยนะฮะเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับภารกิจของเราก็ complete นะครับเรียบร้อยไปแล้วนะฮะขอบคุณ CapitalBear นะครับในทุกๆกิจกรรมทุกๆโปรโมชั่นที่จัดให้กับนักเทรดนะครับ CapitalBear ใจดีจริงๆนะครับน้องๆก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มาสมัครในโปรแกรม CapitalBear Affiliate กันเยอะๆนะฮะเพื่อเป็นช่องทางในการสร้างรายได้ของน้องๆ ทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่อัยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้การติดตามและก็ให้การรับชมนะครับขอบคุณสำหรับทุกๆยอดไลค์และยอดแชร์ของน้องๆด้วยนะครับวันนี้ลากันแต่เพียงเท่านี้ครับน้องๆครับสวัสดีครับผม